วันนี้เราจะใช้แจกันแก้วใสนะครับ ใส่น้ำเยอะๆนะครับ เลือกกุหลาบพวงสีขาวกับสีม่วงมาสีละ สองสาม ก้านนะครับ ตัดก้านให้เท่ากัน กะให้ดอกกุหลาบอยู่เหนือปากแจกันประมาณหนึ่งคืบนะครับ การจัดแบบนี้ต้องมีภาพอยู่ในหัวประมาณหนึ่งนะครับ ว่าจะให้สีไหนอยู่ตรงไหนเป็นปริมาณสีเท่าไหร่นะครับ ปักดอกกุหลาบที่เราตัดก้านไว้นะครับ ให้กระจายไปตามที่เราต้องการครับ เทคนิคที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่จัดจากล่างขึ้นบนนะครับ เราจะปักดอกไม้ข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆปักขึ้นไปเรื่อยๆ จนจบที่ก้านที่สูงที่สุด เราจะเสริมด้วยดอกยูคาลิปตัสนะครับ เพื่อความเก๋ไก๋ในแจกันของเราครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราจะตัดก้านกุหลาบพวงนะครับ ให้มีความสูงของก้านประมาณหนึ่งช่วงดอก แล้วปักกระจายให้ทั่วปากแจกันนะครับ สังเกตดูว่าเจ้าของบล็อกเลือกกุหลาบพวงสีเหลืองนวลนะครับ เพราะว่าเจ้าของบล็อกนะครับ มีภาพอยู่ในหัวแล้วว่าเจ้าของบล็อกจะจบการจัดแจกันด้วยกุหลาบพวงสีม่วงครับ อย่างในภาพที่เห็นเลยนะครับและเจ้าของบล็อกจะแต่งด้วยใบยูคาลิปตัสนะครับ เพื่อความอ่อนหวานอีกนิดหน่อยครับผม